วันที่สิบแปดหลังมาจาก สารกิโลตาจันตาเซ ตาเซตาจันยายมี ได้ไปถ่ายทำช่องอาจารย์สมชาย ฉายาสี่ร้อยสอง สี่ร้อยหนึ่ง สี่ร้อยสองครั้งถูก ก็ได้กลับมาบ้านแล้วที่ปทุมธานี เขตหนองแขม ซอยนาคบำรุง โรงงานทำ รถไถเก่า บ้านเลขที่ สี่สิบหกทับเจ็ดเจ็ด กลางคืนที่สิบแปดนอนฝันว่าหวยออก สี่สี่ กับ หนึ่งสี่ แล้วก็ฝันว่าเห็นรถหาย ทะเบียน สี่หนึ่งห้า เลข แล้วก็เลขไปถ่ายทำที่ จังหวัดสุรินทร์ก็ได้มี เก้าศูนย์ศูนย์ สี่สามห้า ก็ เลข ออก เลขลาว ศูนย์ศูนย์ แล้วก็มีออก ห้าสี่ หรือหนึ่งสี่เมื่อวันที่ยี่สิบหรือสิบเก้าอะไรนี่แหละ อาจารย์สมชายจำไม่ได้แต่ว่าวัน ทำไมเลขของอาจารย์สมชายมาเข้ามาฟันทีหลังว่าเลขออกสี่สี่กับสี่หนึ่งสี่ เลข ฮานอยออก ถ้าใครอยากถูกเลขฮานอยเข้าให้ติดตามช่องของอาจารย์สมสมชาย ชายาถูกแล้วสี่ร้อยสองครั้ง ตอนนี้ทำงานอยู่ที่เขตหนองแขมบางหนองแขมบางแคเขตบางแค ซอยนาคบำรุง บ้านเลขที่ สี่สิบหกทับเจ็ดเจ็ด เลข ฮานอยวันนี้อาจจะออก สี่ห้าหรือหนึ่งห้าก็ได้ นี่คือช่องอาจารย์สมชาย ฉายา สี่ร้อยสองครั้งหรือสี่ร้อยครั้งถูก